ย้ำมันคือเรื่องจริงนะครับผมอาหารจานนี้ที่ราชบุรี ในราคายี่สิบหกบาท ชามนี้ใน ราชบุรีในราคายี่สิบหกบาทดูนะครับว่าได้เยอะขนาดไหน อ่ะอันดับแรกเลยครับผมนี่เลย ข้าวสองก้อนหกบาทนะครับผม สองก้อนหกบาท ครับผม เยอะมากว้าวสองก้อนนะ สองก้อนนี้ทุกคนกินจุนะครับถ้ากินไม่จุนี่ก็อย่าซ่านะ เอาไปก่อนเลยครึ่งก้อนก้อนก้อนครึ่งนี่ก็ เต็มเหยียดแล้วครับนี่ผมเป็นคนค่อนข้างจะกินเยอะ อันนี้พะโล้ครับผมยี่สิบบาทพะโล้นะพะโล้นะ หน้าโรงเรียนดรุณา จังหวัดราชบุรีในตัวจังหวัดเลยนะตัวเมืองเลยนะครับผมเนี่ยอาหารเนี่ยในตัวเมืองเลยนะครับ นี่ครับผมยี่สิบบาทนะ สั่งพิเศษยี่สิบบาทนะธรรมดาถุงละสิบบาทอันนี้สั่งพิเศษยี่สิบ ดูซิว่าได้อะไรบ้าง อ่ะ ดูกันจะๆครับผม นี่ก็มีอ่า เขาเรียกอะไรผมก็ลืมแล้ว เต้าหู้เต้าหู้อ่ะสองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น สี่ชิ้นแล้วนะ ไข่ หนึ่งฟอง สองฟองไข่สองฟองเต้าหู้สี่ชิ้นนะครับผม แล้วหมูอีกอะ หมูอีกก็หนึ่งสองสามสามชิ้นละ สี่ห้าชิ้นหมูห้าชิ้นนะ หมูห้าชิ้น ก็ เกินแล้วครับเกินกำลังแล้วครับหมูห้าชิ้นนะ โอเคที่เหลือก็มันเป็นหกชิ้นแต่มันชิ้นไม่ใหญ่หมูชิ้นไม่ใหญ่ นี่ก็เทน้ำลงไปอีกเลยน้ำพะโล้ก็กินไปทีเดียวจบเลยว้าบ ยี่สิบบาทครับผม เมนูนี้ยี่สิบหกบาทครับผม ที่จังหวัดราชบุรีนะ ผมยอมรับเลยว่า ค่าครองชีพที่นี่ โอเคนะอยู่ได้ครับผมทำงานอยู่ได้นะ ทำงานในกทมนะเดือนร่วมสามหมื่นนะไม่เหลือนะผมบอกตรงนะอยู่ที่นี่เงินเดือนประมาณหมื่นหนึ่งก็ ก็ยังเหลือเหลือเก็บเดือนละพันสองพันบาทสองสามพันบาทก็ยังดีนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับว่าเยอะขนาดไหนดูเอา เยอะไหมครับเต็มเลยครับ เต็มกะละมังเลยครับผม เต็มกะละมัง <laughs> เนี่ยครับมื้อนี้ยี่สิบหกบาทครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ให้ดูแค่นี้พอนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับทุกคน ใครสนใจติดตามมาเดี๋ยวเราก็ จะสนใจบ้านคุณเช่นกันสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไม่รู้นะถ่ายเอาเองไม่รู้ว่าสวยไม่สวย เดาไป